ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
โอ้ยนาฬิกา
เอ้ย ไซโก้
นาฬิกา
โอ้
ค่ะ หอมที่หนึ่งสี
หอมสิจ้า
หอมน้องด้วยสิ
น้องด้วย
หอมที่เราหอมหอมหอมเป็น
โน
สวัสดีค่ะมื้อนี้น้องเพลงนะคะหยุดมือหนึ่งน้องเพลงกลับบ้านนะคะมาหาครอบครัวมาหาปู่หายาบ่หาแม่ละจ้ะมาเบิ่งบ้านนะคะ ว่าตอนนี้ได้จักเปอร์เซ็นต์ละก็ได้ซ้ำใดนะคะ
อันนี้นะ
ตอนนี้สร้างกระเบื้องอัน
นี่ไงปู
เลิกงานนะคะ อันนี้น่ะ
เอาตั้งแต่แรกเลย
อันนี้ปูกระเบื้องหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้เหยียบได้แล้วใช่ไหม
เหยียบได้ค่ะ เหยียบได้เหยียบได้ แล้วก็มีค่ะอุ้ยแบบดีใจ นี่
มาด้านขวาของบ้านนะคะ ก็จะเป็นม้านั่งหน้าบ้าน กินลมชมวิว
ได้แล้วได้
นี่ไงแบบบ้านนะคะ
แบบบ้านนะคะ
อันนี้แบบบ้าน
นี่มองนี่พี่เอพี่เอแบบดี
ดูไปที่ร้านก่อนไปดูที่นี่ก่อน ด้านขวานะแล้วก็เดินเข้าบ้านนะคะทุกคน
นี่อุ้ย ดีใจ ดีใจ
อ๋อนี่ไงเราซื้อไฟมา เออ ซื้อมาทัน
นี่นะคะ
แต่ว่ามันได้เสริมมาสั่งเพราะไฟมันหนัก
เยี่ยมพอไฟมันหนักเลย
พอเจียวสลิงมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเลยไปอยู่ดีละ
คือนี่แล้วพอมัน
ห้องน้ำจ้าห้องน้ำ
ห้องน้ำซ้ายมือนะคะทุกคนไหนเปิดไฟยังยังไม่มีไฟ
ยังไม่นี่ไงได้แล้ว
เปิดแล้วเพิ่งไม่ใส่ฝ้าให้เลย
นี่นะคะค่ะคุณกำลังเห็นทางซ้ายคุณแล้วค่ะ อันนี้ห้องที่สองค่ะ
ห้องที่สองนะ
ห้องที่สองอันนี้ทากระเบื้องค่ะสร้างกระเบื้องไปอีกแล้ว สร้างกระเบื้องไปแต่ว่ายังไม่มีเสียงค่ะรอ มันรู้ซื้อไฟมาแล้วค่ะนี่ไฟของนี้ก็ไฟของนี้ซื้อมาแล้วนะคะสองดวง
เป็นฝ้าหลุมนะคะ ซ้ายขวา
ซื้อมาแล้วสวยแบบสวยแบบ
อ่ะห้องแรกเราไปเริ่มที่ห้องแรก
นี่กระเบื้องใช่ไหม ภูมิใจนำเสนอกระเบื้อง
เอาห้องนี้ยังไม่ติดประตูในห้องพ่อกับแม่
อันนี้ของพ่อกับแม่ค่ะฝากกันแล้วกำลังเสร็จแล้ว
อ๋อมาครั้งที่แล้วยังไม่เสร็จรอบนี้เสร็จแล้ว
คนนี้ใหม่ อันนี้ก็คือห้องน้อง
อันนี้ประตูนะคะ
ห้องน้องมันน่ะอันนี้ค่ะที่เอาปิดความ
<laughs> น้องปิดห้องเนอะอ๋อเดี๋ยวจะปิด น้องยังเขามานอนนั่น
น้องเขามานอนแล้วค่ะแต่ว่าไอ้พวกว่า น้องมานอนวันนั้นนะคะ แล้วก็ห้องหนู แล้วก็ห้องหนูนะคะ มีห้องหนูใส่อยู่ข้างล่าง ข้างล่างที่ใส่อยู่ นี่ห้องน้องเอง ห้องน้องเองนะจ๊ะ เตรียม เรียบร้อยไป
นะประตูหน้าต่างใส่เรียบร้อยมาครั้งที่แล้วยังไม่มีนะ
แม่ค่ะมาคือแล้ว
ประตูหน้าต่าง
ทางที่อ่ะก็มีทางที่อ่ะ เพิ่งเสร็จนะ
อ๋อพ่อทำไว้เรียบร้อยแล้วกันแบบว่าเวลาไปรับไฟนะเราเห็นไว้แล้วพอดี
พอดีซื้อมา ด้วย แล้วก็ นี่นะคะหน้าบ้าน ตอนนี้ก็ถือว่าได้ประมาณ 70% 60
60แหละ
60แต่ 60%
ห้องน้ำด้านข้าง เสร็จหรือยัง ครั้งที่แล้วที่ช่างกำลังฉาบอยู่นะคะตอนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วเสร็จไป
นี่ อุ้ยเอ้ากระเบื้องคือสวยแท้พี่
อ๋อก็เบื้องห้องน้ำ
เอ้า อันนี้ค่ะเป็นห้องน้ำข้างนอกนะคะเอาไว้รับแขกเวลามีแขกเวลามี ญาติมานะคะก็ห้องน้ำข้างนอกก็มีนะคะหนึ่งห้อง
อันนี้ข้างบ้าน
ข้างบ้านค่ะ เป็นยังน้องเพลงคือเหตุของน้ำเวลาที่เขาได้เห็นอะไรเห็นห้องน้ำเลยอันนี้คือมันมีเหตุผลของพ่อกับแม่นะคะมันมีเหตุผลของครอบครัวนะคะ แล้วก็มีอันนี้ไม่พอก็ให้แม่นะคะเบื้องเองว่าสิเป็นอีหยัง ดูเองนะคะ มันเป็นอัน ตอนมันมาเล่นไทยเหรอคะบ่ได้หายกันเลยสื่อนี่มา
เฮ้ยวันวาเลนไทน์
มีเปิดห้องนี้เด้อ
ให้พ่อเหรอ
เปิดห้องนี้
อะไรวะให้พ่อเหรอ เฮ้ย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 
โอ้มาดังกัน
อะไรนี่เนี่ย
ห้องเด็ก
ค่ะขอบคุณที่หลาดิ
ห้องลองเนี่ย ห้องลองซื้อแค่นั้น
คือยังมาให้พ่อโอ้นะกระเซอร์ไผ่แม่
เปิดเลยบ่เปิดเลย ก็ฟัง
เซอร์ไผ่พ่อวันวาเลนไทน์นะ
เนี่ยเปิดก่อน
คือยังเนาะวาเลนไทน์พ่อ
เปิด
เปิดไม่รู้เปิ
ว่ามันนึกเบียร์นะ
ด
แอนแอน
โอ้ย
นาฬิกา
เอ้ย
อย่าง
ไซโก้
นาฬิกา
นาฬิกา
โอ้
ใส่ค่ะ
โห
ของกินหนึ่งสี
หอมสิจ้า
ขอบคุณไหนล่ะ หอมน้องด้วยสิ
น้องด้วย
หอมน้องเนี่ย
อ๋อแม่ที่เราอ้อมอ้อมคนมาเป็น
โนโน เนี่ย
อ้าว
ใช่ปะ มันใช่พอดีพอละตัดมั่ง
งาม งามขนาดเออเย็น
เอ้า
บ่
ไอ้บอกไม่ได้มางามนี่
มันบ่ดีเฮาก็ไปใส่ไม้ก็ตัด
ในของพ่อยังไม่เห็นเลย
เฮาไปตัดไม้ก็ได้
นี่ยังพ่อค่ะสวยอยู่เด้
ดูสวยสวย
จะมาเมื่อนี้กับปูสบาย
นี่พ่อขอบคุณ
ยาปูก็มา
ที่คนเลยที่ดี
อัน เอามาเฮียนมาอย่างนั้นหนูก็จะไปหาปูค่ะเพราะว่าตอนนี้ปูกับยา อยู่โรงพยาบาลทำว่าปูบ่สำบาย
แฟนไปหาไม่เนี่ยเก็บ
มื้อนี้น้องเพลงก็มาโรงพยาบาลนะคะมาเยี่ยมปู่เพราะว่าปู่บ่สำบาย ยาก็น้องกินข้าวอยู่แซ่บบ่ยัง
ค่ะ เขาก็ตกปู
เอ้ ยแซ่บ ค่ะ
มันเป็นยังคือเด็กมีเงินมาเนี่ยน่ะชื่อเขียวมันก็ใส่อีกนั่นน่ะ มันก็ใส่เงินน่ะ
ใหญ่ให้
ขอบคุณหรือยัง
นี่ค่ะเงินแบ่งเงินแบ่งซ่าเงินติปจากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงสุขุมสุขนนะคะขอบคุณที่ฮักของเพลงนะจ้าให้ติปมานะเวที ร้องเพลงยืนร้องเพลงอยู่ซื้อเพิ่นเอาเงินมาให้อย่างว่าเพิ่นมักเสียงอย่างว่าเพิ่น ให้ความเมตตาด้วยจ้านี่เอาซื้อกินจ้าเด้อ เอาซื้อ แต่ไม่ยำพูดละอ้างอย่าง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ